สนุกสนุกศิลปะไปกับพี่อโรมิอโรมี่ มาค่ะน้องๆ วันนี้เรามาเพลิดเพลินกับงานศิลปะกันดีกว่า เพียงแค่น้องๆ มีกระดาษวาดเขียน สีน้ำ หรือสีโปสเตอร์ เท่านี้น้องๆ ก็สนุกกับการพับสีที่พี่อโรมี่จะสอนแล้วล่ะค่ะ ถ้าน้องๆ พร้อมแล้ว เรามาเริ่มพับสีไปพร้อมๆ กันเลยค่ะ เริ่มจากนำกระดาษวาดเขียนมาพับครึ่ง ใช้สีน้ำหรือสีโปสเตอร์ หยดลงบนกระดาษด้านใดด้านหนึ่ง จากนั้นก็พับกระดาษใช้มือกดแล้วรีดสีให้ทั่วกระดาษเลยนะคะ ค่อยๆ คลี่กระดาษออกนะคะน้องๆ เท่านี้ก็จะได้ภาพสวยๆ จากการพับสีแล้วล่ะค่ะ พับสีง่ายๆ แถมสนุกอย่างนี้ เอากลับไปทำเล่นเพลินๆ ที่บ้านก็ได้นะคะ อย่าลืมเอามาอวดพี่อโรมี่ด้วยล่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะน้องๆ สวัสดีค่ะ อโรมิ อโรมี่